ธนดลได้บอล นกหลบไปลอดขา แซกอะไรจะแมมเตะกูต่อออฟเซตพัดออฟเซตพัดนุกธนดลนุกธนดลยิงเรียบร้อยเรียบร้อยครับโอ้โหนุกธนดลยิงเข้าไปครับ มาที่แดงครับออฟเซตพัดเปิดไปนุกธนดลได้บอลนุกธนดลบานลูกนี้บานลูกบานลูกบานลูกนี้ เรียบร้อยครับตอกฝาลงอย่างเด็ดขาดครับโอ้โหคมกริบ5 ประตูต่อ 2 PFC นะครับที่ส่งน้ำมาให้นะครับ ก็ทุกครั้งเลยที่มาเตะใช่ไหมครับนก
ใช่ครับพี่
พอเขาส่งมาเสร็จปุ๊บ
เขาส่งมาเยอะมาก
ใช่เวลาพี่ไปเช็คบิลสนามปั๊บเขาก็จะบอกว่าพี่สิงห์ครับอย่าลืมค่าน้ำด้วยนะครับ คือ FC อะสั่งอยู่แต่ว่าเขาบ่ทันได้จ่าย อ้ายก็ได้จ่าย พ่อเล่นพ่อเล่น
ไอ้ที่เจ้าเตะหรอบอก
ไม่เหลือแล้วสอง
โอ้ย
พี่ โอ้ย แว่นตามันไม่เอื้อมหน่อยมันวิ่งไปมันจะหลุด
ว่าเป็นว่า ยิ่งเขาละพ่อท่านทำไม่ได้เด้ยิ่งได้เขาอยู่
<laughs> ไม่เต็มที่คือสองเราได้มาพี่เตะ3 แมตช์4 แมตช์ไปเรื่อยคือมันต้องดูสภาพร่างกายตัวเองเราอย่าไปฝืนดิ ไม่ใช่ออฟเซตพัด คือเขาไม่กดไลค์ก็พยายามโพสต์อยู่นั่นน่ะ คืออะไรนักหนาก็บอกแล้วว่าเขาเกลียดเรา มันไม่ใช่เฟซปิดกั้น
เกลียดเรา
ใช่ ขาลงแล้ว เราต้องยอมรับ นะ อย่าไปฝืนวันนี้คนกดไลค์1,000 กว่านี่8 ชั่วโมง
พันกว่า
ใช่ <laughs> น่าสงสารออฟมากนะครับ ก็ฝากเข้าไปส่องเฟซออฟทุกวันด้วยนะครับแล้วก็ไปกดไลค์ให้น้องด้วยนะครับ
บอ
ตอนนี้น้องโดนปิดกั้นอย่างหนักเลยนะครับ
ตัวนี้ ตัวนี้
นุกขึ้นหนาแดงแต่ว่า เลือดฝาดได้ออกกำลังกายอ๋อมือนี้คนเป็นวันหนามาก
โดนหนาครับ โดนหนามากเลย
นมต้ม มึงมาเตะบอลหรือมากิน
ยิ้มเหล่านี้ครับเลย
ปาด เอากูถามนะเอาไปมึงไปยืนข้างกันเลย สู้ไปยังคือข้อหากันดีแถบเบิ้ลมือเบิ้ลมันเป็นยังไงเมียน
แมน
ข้อหากัน กูเห็นเลยมือนั่นกำลังจัดไอ้กระถางต้นไม้อยู่เนาะนั่งข้อหาผัวอยู่เนาะ มันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้มันความรักมันไม่มีว่าที่จิตเจือจางเลยบอกสองคนเนี่ย
มันปันต้องโก
หวานครับ
มันกะหวานโพอยู่น้ำกันตลอดกับเว้นระยะห่างแน่ขนาดก็เจียวยังบ่ข้อหากันเลย
ทำไมไว้
คิดเบิ่งว่าผู้หนึ่งอยู่ตั้งห้องเนาะผู้หนึ่งอยู่กลางเนาะข้อหากันเนาะ ป้ากูยอมสองคนนี้ดี มันก็จะหวานกันเกินหน้าเกินตา
แกเพลงอยู่แกเพลงอยู่
จะเด็ด
คือหนมต้มน่ะมันทำผิดแค่ครั้งสองครั้งที่มันไปกับแฟนคลับเวลาไปคอนเสิร์ตน่ะมันไม่ทำอีกแล้ว
เวลาไปคอนเสิร์ตก็คอกับคนนี้อยู่ครับ
บ่เชื่อดอก
แน่
ออกปองขาดอยู่หนมต้มบอด ขอบคุณราชาคืองานของกู
เขาเป็นไงบ้างแบตหมดไหมตอนนั้น
ไปยาดาสองครั้งทีมงานมารายงานพี่อยู่แต่พี่ไม่อยากบอกดาพี่พูดตรงเลย มีไปสองครั้ง หลาย
เอาแล้วมึงรู้ได้ไงถ้ากูไม่คอหามึงนั่นแหละ
หลาย
เอาเขาจะเลิกเตะแล้วครับขอโทษทีไปกลับก่อนไป
อ่ะมาดูน้องนกต่อ
ถึงคือพวกละ
ต้ม ผู้บอจอบ
โอ้ยกินยังไง
ผู้เบาทรงไอติม
ก็สวัสดี FC อีกหนึ่งวันนะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่
โอ้จัน
เรามาออกกำลังกาย ครับก็เลยชวนพี่สิงห์มาด้วย รู้สึกว่าแต่ละคนอ้วนท้วนสมบูรณ์
FC ส่งของมาเยอะมาก
เฮ้ย
เอาสิคำแมวเดี๋ยวพ่อหาหน้าที่มาเอา
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้สิงห์ว่างอะไรสุดละ สิงห์ว่างอะไรสุดละ
อู้นี่หนักเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้สิงห์อะไรสุดวะ
เต้นกูตาฟอใส่เสือเนาะ
แกเปิด
ไอสิงในส่วนว่าพ่อไปใส่เสือยุ่งยุ่งยุ่งอยู่เนาะ
ไอ้สิงห์ก็เห็นคนที่ เขาออกลูกแล้วเขาอันนี้ปะ
เออ
ทองมันจนจริงแกเปิดไม่ใช่
เจ้าว่า
เก็บเปิดกันป่ะ เก็บเปิดมานี่นะ
ว่าใดกำลังแชทคุยกับผู้สาวอยู่
มานี่นะ
เอาแมวมุลูเนี่ยเมืองนู่นเพื่อนคุยจากันนี่กันกันกันเนี่ยเลย
มานี่มานี่
นี่ไอ้ว่าอยากบอกดอกว่าบางทีมันก็แอบผู้ใหญ่คนอยู่
แม่นว่า
ทีนี้
ไม่อยากบอก
บ่อยากบอกผิดกันผิดกันตีกัน ยากไอ้ยากไอ้ไปเชี่ย ยากไปเชี่ยลี
นี่เขาไม่พูดแล้วใช่ไหม
ไม่
ไม่พูดแล้ว
มึงเนี่ยรู้ว่าแต่ยังขึ้นมาว่าเตะหวันแกเปิด
FC เขาอยากเห็นนี่
พ่อได้ห่างจากอ้อมแอมพ่อได้คุยแชทแต่ดิ
ตรงนี้นึง
เออ
นี่
เนี่ย
FC ย่าไปเก่งปล่อยดีๆ
แก
ตามไม่ละมันก็ช่องหกแล้วเนาะ
นี่ยังบัดนี้กางเกงคือมีงูเขาท่วงบัดนี้
นี่ดิ
มีงูอีหยังเกี่ยวบัดนี้ แกเปิดใส่เสื้ออะไรบัดนี้
อันนี้ไม่สิงเลยสิ
บ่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 ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอก
เสียแค่เกมเลยเนี่ยสิง
ได้หันหลังด้วยแมนแมนอยู่บ่บ่แมนคล้ายๆคล้ายๆเฮ้ยพี่ทำเสื้อสโมสรเราแล้วนะ เนื้อผ้าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลย
เอาละ
เนื้อผ้าโรงงานเดียวกันที่ผลิตให้บุรีรัมย์ เตรียมใส่ได้เลย
ผลิตแล้วโอ้ ไม่ใช่มึง ศิลปินศิลปิน
กูหน้าด้านกูใส่ของมึง
แล้วก็จะสกรีนเสื้อนุกขายด้วยนะครับใครที่สนใจซื้อเสื้อนุกก็ นุกได้เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ
เป็นเสื้อของ
คล้ายๆเห็นว่าเมสซี่เวลาใหญ่ที่สโมสรอ่ะเขาประมูลเสื้อเขาขายเสื้อเที่ยนึงจะได้30,000โตเบิดภายใน
คือจัง
จังหน้าที่
คือจังโดมาแมนยู
เขาจะขาย FC วะ
ฮะ
แบบว่าเขาลงทุนจากตัวละ50 บาทแล้วก็ขาย300จริง
มึงกับเพจบ่ายไปซี่โพดแก๊บก็เข้าใจอยู่ว่ากำไร
คนซื้อแล้วคนซื้อแล้ว
โอ้เต็มที่ไอ้
มาเขาก็ซื้อ
โอ้25 บาทกับพ่อแล้วต้นทุนเท่าน่ะ
ต้นทุน25 บาทขาย300
แมน
โอ้โหกำไร200
เนาะ
250 บาท
อยู่แล้วเขาอ่ะ บ่ต้องห่วงดอก
คิดดีๆดิมันเพราะว่าหนึ่งคือเราชอบเตะบอลด้วย
เออ
แล้วก็เวลาพี่ FC เขามาชมบอลเนี่ย
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
ใส่เสื้อขายห้องสินะ
แต่เฮ็ดให้ซูนั่นล่ะเฮ็ดให้ซูแล้วก็สิมีซื้อซูสเกน
ขายแพงได้จะขายถือ
แล้วก็สิเฮ็ดแบบผ่าย่างเนื้อดีเลยเด้
ขายถือคือบางคนซื้อมาเอาด้วย159 บาท
บ้านกูก็ขายถือขี้ลี
ซ่อมยุค8 มื้อ
ซ่อมในอาทิตย์
จ่ายจน
ส่วนสิได้เงินลอยเขา
แม่น
เฮ้ยแต่ว่ารู้สึกว่าทีมห้องมันกัดเริ่มกำลังมาแล้วดิ
เออ
กำลังเริ่มมาแล้วครับตอนนี้เพราะได้เตะบอลบ่อยขึ้น
เออเออ อ๋ออยาก มีการแข่งขันเกิดขึ้นแล้ว
ใช่ครับ
อยากเจอประทับใครเอาบอกมาเลยกล้องไว้เลยอยากเจอปะ
รู้สึกว่าอยากปะทะแล้วตอนนี้ อยากเจอกล้อง
เบิ้ลปทุมราชนี่
รู้สึกว่าวันนั้นคุณเบิ้ลปทุมราชเขามาอยู่ทีมเรา
เออเออ
คุณอยากแล้วพวกเราอยากเจอกับทีมพี่ก้องกับคุณเบิ้ล
เออ เออลำเพื่อนอยากเจอว่าทีมลำเพื่อน
แล้วเพื่อนเน็ก
เออ
ให้เขาปูทีมกันมาเลย
เออเอาทีมชาติจากสองคน หลายคนอยู่เด้ดาวลงดาราเตะบอลนี่ เดี๋ยวโควิดซาซ่าก็น่าจะจัดอยู่
โอเคครับ
อยากให้ FC มาหลายๆ
ครับ
มาเชียร์มาให้กำลังใจน้องๆนำ
ก็จะมีหลายๆทีมแหละมาก็จะเหมือนเดิมแหละที่เราเคยจัดเนาะพี่สิงห์เนาะ
แต่คนที่ผมอยากเตะด้วยที่สุดคือลิซ่า
เศร้าเขาสิมาเยอะละ
จ้างเขามาแบบมาเป็นโฆษกสัก10 นาทีได้ไหมพี่สิงห์
โอ้ยค่าตัว2.5
เนี่ย
ล้านพุ่นน่ะ
ผมชอบมากเลย
เหตุงาน10 ปีแกปเปอร์เหตุงาน 10ปี
พี่สิงห์เราพี่สิงห์ต้องทำให้ FC ได้ ให้เขามาเต้นสักฮุกหนึ่งก็ได้อย่างเงี้ย
ป๊าดขันจางลิซ่าเมื่อไหร่ค่ายเขาก็บ่ธรรมดาแล้วล่ะ ฝากสารถึงน้องลิซ่าด้วยนะครับถ้ามาเมืองไทยก็อย่าลืมแวะมาบ้านสิงห์ด้วย
ใช่ผมชอบมาก ไอ้เซ่
<laughs> เนี่ย
ไอ้กระกูตึกกระกู
เดี๋ยว รู้ไหมกว่าเขาจะมีค่าตัวมูลค่าขนาดนั้นเขาอยู่กับค่ายมากี่ปีน้องไปอยู่ตั้งแต่อายุ14 ปี
14 ปี
กว่าจะแบบมีวันนี้
ไปอยู่ประเทศนอกกันเหรอครับ
ไปอยู่เกาหลีเลยไป ช่วงที่ยังไม่ดังคือเขาฝึกซ้อมอย่างเดียวเลยไม่มีเวลาที่จะไปทำแบบอย่างอื่นเลย
ว่าเป็นซัมเฮานี่วะ น่าจะ 25
20 กว่าปีนี่แหละ
25 26แล้วครับ
น้องเขาซ้อมหนักมากนะครับกว่าจะเป็นทุกวันนี้ได้นะครับ สำหรับแก๊ปเหรอยังไม่ได้เสี้ยวของครึ่งเขาเลย
อ๋ออันนี้ก็ซ้อมเหมือนกัน
ซ้อมอะไรครับ
โดนเขาซ้อมลง
<laughs>
14อย่าง14ดิลูกแก้วอยู่สิ
เออ ไปเตะอาจจะไล่ FC เบิ้งจากแมตช์นึง พอดีแหละผมก็คอแห้งแล้วผมก็ขี้เกียจพากแล้วนะครับ โอ้โหยิงกันคนละลูกสองลูกเลยครับช่วงนี้
ยอดเลยครับ
สุดยอดเลยฮะโอ้เหงื่อกันแบบระยิบระยับกันเลยทีเดียว นะครับ เดี๋ยวไปดูน้องนุกนิดนึงนะครับได้ข่าวว่า รองเท้ากัดกัดกัดนะครับซื้อมาใหม่นะครับแต่ว่า รองเท้ากัดนะครับต้องเตะอีกสักแมตช์สองแมตช์น่าจะเข้าที่
ใช่ครับ
โอ้โห โอ้โห มันขับปวดวะ
มันอันไม่ครับ
มันไม่เนาะ ฟอร์มสวยครับโอ้โหลูกสุดท้ายยิงจนเสาสวยมากอ่ะเกือบเข้านะฮะ
แต่ว่า
ดังเป้งเลง เสียงดังโป้งล่างแบบนึงอ่ะตามเสา
นี่ครับ เป็นสตาร์ท มาเวลสตาร์ท ฮีโร่ของอัศวินครับ
เป็นของใครนะโรนโดหรืออะไรนะ
อันนี้เป็นของมันทำมาพิเศษครับเป็นพวก
พิเศษ
ผมให้บอสไปหาซื้อหน่อย หาไปมุ่นหน่อย มีไหมของพวก
มาวิวกัปตันมาวิวโอ
ฮีโร่ทั้งหลายไหม ฮีโร่ทั้งหลายไหม
อันนี้ซื้อมาจากขอนแก่นหรือกรุงเทพ
อันนี้ไอ้บอสสร้างให้ครับไม่รู้สร้างไว้ใส่
บอสคือผู้ใดวะ
สร้างประมุ่นบอกประหยัดนั่นแหละ
อ๋อซื้อบอสบ่
ครับผมซื้อบอส
โอ้ สวยๆแต่ว่ายังกัดเท้าอยู่
มัน เป็นผ่าได้อาจารย์มันเป็นยางเลย
เอ้าวะ เออวะเป็นอย่างยืดวะ คุณภาพดีเนาะ299 บาทก็ถือว่าสมราคาอยู่หรอก
มันเบา
เออมันเบาจะเบิ่งสัมผัสดูรู้สึกว่ามันเหมือนเราใส่แบบ พลาสติกอะ มันจะไม่อุ้มน้ำเหมือนผ้าหรือว่า สตั๊ดอะไรนะแต่ยิ่งสตั๊ดก็ ไม่ค่อยนี่หรอก ทุกคู่ก็ใส่ดีแล้วแต่คนถนัด <sighs> ก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่น้องๆได้ออกกำลังกายนะครับ
ออกกำลังกายเหมือนเป็นการรีแลกซ์
เพราะว่า ถ้าไม่ค่อยได้ออกกำลังกายก็ ร่างกายก็จะเจ็บป่วยออดๆแอดๆนะครับช่วงนี้ยิ่งโควิดมานะครับก็ต้องหาภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง เดี๋ยววันที่29นี้ก็ต้องฉีดวัคซีนโดสที่2แล้วนะครับน้องๆทุกคนก็จะ น่าจะดีขึ้นนะครับในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับ ก็ให้พี่ๆ FC ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวให้น้องนุกลา FC นิดนึง
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับอันนี้กี่เขาเข้ามาดูกี่คนพี่
นะครับ 5,000 กว่าครับ
ก็ สวัสดีพี่ๆ 5,000 แล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับที่เข้ามาชมพวกเราในวันนี้เป็นการรีแลกซ์ เป็นการว่างงานดีกว่าเนาะวันนี้เป็นวันพักพวกเราก็มาออกกำลังกายเหมือนที่พี่สิงห์พูดสร้างภูมิคุ้มกันสร้างภูมิต้านทานให้กับตัวเองนะครับพี่ๆทุกคนก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็ save ตัวเองไว้ก่อน คาดว่าอีกไม่นานหรอกโควิดก็จะซาพวกเราก็จะได้เจอกันแล้วก็จะมีเปิดบ้านสิงห์มิวสิกบ้าง พี่สิงห์ก็มีแผนว่าจะให้ FC มาทำกิจกรรมหลายๆอย่างกับพวกเรานะครับ
ใช่
ก็ขอบคุณมากครับ
พี่สิงห์ก็มีแผน จะสร้างสนามฟุตบอลด้วยนะ
ฮะจะไม่บอกว่าดันแล้วที่
มี คือกูสร้างอยู่แต่พวกมึงจะไปเตะไหมนี่คือปัญหา
กูอยากได้จะมาเตะแหละมันมีซุ่มไป
ไม่ยังไม่สร้างหรอกตอนนี้
ไม่ใหญ่ขนาดนี้ก็ได้
มันไม่คนไปเนี่ย
จะหาคนน่ะสนามบอลหาคน
ไม่สร้างไว้อะเดือนนึงไปเตะทีนึงเงี้ย อุ้ย
อุ้ย
คือรวมขักรวมเนี่ยจะ
กิ้งดีก็อย่างนั้นเพื่อนนี่
ลงเองเฉยอ่ะ นะครับก็ขอบคุณมากครับพี่ FC ครับ
มันก็ถ่วงแต่งูแต่มันเป็นจังใดเดี๋ยวนี้ มันก็ถ่วงแต่งูกันแต่
งูมันเลื่อยออกมาเป็นเวลาตัวครับ ครับ
<laughs> ว่าเป็นยานแต่
แต่ย่านี่มันเลื่อยมันเป็นงูหน่อยตัว
เออ
แต่ขันย่ำจังหนึ่งย่ำขึ้นย่ำอย่างมันจะเป็นงูธรรมดา สิบักเลื่อยออกมา
เอ้ย โอเค
โอเคครับขอบคุณครับพี่ FC ทุกคนครับขอบคุณอาหารทุกอย่างด้วย
ขอบคุณพี่ FC ขอบคุณที่ส่ง ของมาให้เราด้วยนะครับเครื่องดื่มเยอะมากเลย
ครับ
ก็ไลฟ์พอให้หอมปากหอมคอนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไม่ไลฟ์เลยก็จะด่ายอดขายอีกนะครับเอาพี่จะผ่านอะไรเนี่ยเพจพี่สิงห์โดนบล็อก30 วันนะครับเช่นเคยนะครับปีนี้กูโดนบล็อกไปแล้ว4 เดือนอ่ะ
โดนบล็อกเยอะมาก
30 วัน4 ครั้งอ่ะ ยังโหด
เด็กก็ย่างมาให้นี่ดอกทางนั้นแหละ
โพสไอ้ผ้าบักชาบแก้ผ้าอยู่หนาวออฟฟิศเหมือนนั้น
อันนั้นก็มาแก้คักอันนั้น
เออโอ้ยเก่งทั้งเก่งได้เนาะ ไอ้ก็ว่ามันเอิมกันคำน่ารักดีกับบ่คิดว่าเฟซมันสิจ้องสิเอาอ้ายเนาะ โอเคไปแล้วครับพี่ FC ทุกคนบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ